คุณค่าของแบงค์พัน อาจารย์มหาวิทยาลัยคนหนึ่ง เริ่มการสนทนาในชั้นเรียน ด้วยการควักธนบัตรใบละ 1,000 บาทออกมา ให้นักศึกษาดูแล้ว ถามว่ามีใครอยากได้บ้าง นักศึกษาทุกคนในห้องเรียนยกมือขึ้น หลังจากนั้นอาจารย์ก็ขยำธนบัตรใบนั้นอีกครั้งจนยับยุยี่ แล้วถามขึ้นอีกครั้งว่า ยังมีใครอยากได้ธนบัตรใบนี้อีกหรือไม่ นักศึกษาทุกคนก็ยังยกมือขึ้นเหมือนเดิม อาจารย์ถามต่ออีกว่า ถ้าธนบัตรใบนี้ถูกทิ้งอยู่บนพื้น แล้วมีคนเหยียบย่ำจนสกปรก ยังจะมีใครอยากได้อีกหรือไม่ นักศึกษาทุกคน ต่างตอบว่ายังอยากได้ อาจารย์จึงสรุปว่า นั่นคือสิ่งมีค่าที่พวกเธอได้เรียนรู้ คือไม่ว่าเธอจะทำอะไรกับธนบัตรใบนี้ มันก็ยังมีราคา 1,000 บาทเช่นเดิม ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน บางครั้งก็อาจถูกทอดทิ้ง ถูกใครต่อใครซ้ำเติมเหยียบย่ำ ถูกขย่ำ ถูกขยี้ยับเยิน เพราะความผิดพลาดในการก้าวเดินของชีวิต จนทำให้เธอเกิดความรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ยังมีคุณค่าในความเป็นคน ไม่ว่าเธอจะสะอาดเอี่ยม หรือยับยุยี่เปอะเปื้อน เธอก็ยังเป็นคนเดิมที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับคนที่รักเธอ คุณค่าของแบงค์พัน